สวัสดีครับ ครับกับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะได้มาไลฟ์สดมีดหมอของหลวงพ่อเดิมให้ทุกคนได้ชมได้ทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับมีดเล่มนี้นะครับ มีดที่ผมจะไลฟ์ในขณะนี้นะที่ผมกำลังจะไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะฮะ ไม่ใช่จะไลฟ์แต่กำลังไลฟ์อยู่ในขณะนี้ เขาเรียกว่าเป็นมีดขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ครับเป็นมีดขวานช้างเขาเรียกว่ามีดขวานช้าง มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็ ออกจะใหญ่ พอสมควรนะครับเฉพาะ จาก ตัวมีดเนาะจากด้ามมีดเนี่ยด้ามมีดที่ผมชี้เนาะ จากด้ามถึงปลายโอ้ไง จากด้ามมีดถึงปลายมีดนี่ก็สิบหกนิ้วนะครับ เฉพาะตัวมีดก็เก้านิ้วครึ่ง ขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ ครับเป็นมีดเก่าเก็บเข้มขลังนะครับ ยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ฝีมือก็ช่างชาวบ้านครับเสมาใบโพเต็มใบนะครับ ครับ ครับอ่า ครับอย่างนี้นะครับ เป็นมีด เก่าเก่าเดิมๆเลยนะครับ ครับอ๋อแต่ว่า อ่าจะมี แต่แต่แต่แหมนี่เขารัดใหม่นะครับแหมที่ผมชี้เนี่ยเป็นเป็นแหมเป็นแหมใหม่นะครับอ่า ด้ามด้ามเดิมปอกเดิมฝักเดิมนะครับ แต่ว่าแหมนี่รัดใหม่นะครับ เพราะแหมเก่าก็ ชำรุดไปนะครับ เพราะด้วยความมีอายุเยอะแล้วเราก็ปีครับหวายก็ขาดไปนะครับ แล้วก็หักหวายใส่ใหม่เนาะ ครับ แต่ความ เข้มขลัง พุทธคุณ ก็ ทรงคุณค่าเช่นเดิมนะครับ ครับดูภาพลักษณ์ให้เต็มใบนะครับ นี่นะฮะค่อยๆดูครับไล่ยากครับมีดใหญ่ครับ ดูชัดๆเต็มๆนะครับ ดูดำนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ครับด้านในของมีด อ๋อควานช้างเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆทำไมล่ะ ก็ อ่าดึงออกแล้วดึงออกแล้วครับอ่าดูพร้อมๆกันแล้วครับอ่าเดี๋ยวฝักวางไว้อย่างนี้ครับ ครับนี่ครับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูจากปลายมาหา ด้ามนะครับ เห็นไหมครับชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยายให้ดูนะครับ เออนี่ครับ คมไม่ชัดไหมครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับเก็บเก่าเข้มขันทันยุคทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเป็นผู้ปลุกเสกเลยนะครับ ค่อยๆดูนะครับใจเย็นๆนะครับดูแท้ๆชัดๆดูไปพิจารณาไปพร้อมกันนะครับดูเนื้อเหล็กเนื้อไม้ดูความเก่า ไม่โฟกัสอ่ะ ดูความเก่า อ่าเอกลักษณ์แห่งความเก่าเป็นยังไงมีดร้อยปีอายุเกือบร้อยปี ความเก่าความเป็นธรรมชาติอย่างไรนะครับดูเอานะครับนี่ครับนี่ครับเสมาใบโพเต็มใบนะครับ ครับนี่ดีดู คราบความเก่านะครับที่ ซ่อนไว้นะครับนี่นี่ตรงนี้นี่นี่ ตะแคงให้ดูเต็มๆนะครับ อืมความเก่า ครับ ครับสวยงามไหมครับเก่าเก็บนะครับเข้มขลังนะครับมีหลวงพ่อเดิมนะครับมีควานช้างขนาดใหญ่นะครับสิบสองนิ้วไอ้สิบหกนิ้วนะครับดำเก้านิ้วครึ่ง นี่ครับ ปักไม้ดำไม้ดูครับความยุบย่นย่อของเนื้อไม้นะครับ ที่มีอายุเกือบร้อยปีนะ นี่ครับขาวขาวครับไข่ที่ยัดอยู่นะครับนี่ร่องรอยการใช้ผ่านงานมาผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ครับฝังให้ดูซอกๆทุกมุมเลยนะครับ เอเอเอจะลายหน่อย ชัดไหมครับชัดไหมครับ นี่ครับเต็มๆเลยนะครับ ให้ดูนะครับจะไม่เน้นบรรยายนะครับเน้นให้ดูภาพนะของจริง ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ หลายคนก็เขาไม่ต้องการคำบรรยายเยอะเพราะเขารู้นะครับเขาจะรู้ว่า ก็อยากรู้ว่า ก็อยากเห็นภาพชัดๆเจนๆเห็นภาพชัดเจนนั้นนะครับเขาจะรู้ว่าของแท้ ของจริงไหมทันหลวงพ่อไหมอย่างเงี้ย อันนี้ทันแน่ครับ เอออะไรโฟกัสชัดเจน เห็นไหมครับ ความเก่านะครับความเก่าธรรมชาตินะครับที่ความเก่าที่ทำเลียนแบบไม่ได้ก็เก่าธรรมชาตินะครับ นี่ครับรอยเด็ดเด็ด รอยแตกรอยจนเป็นตามมุงรากผักชีอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งก็เช่นกันนะครับ แวบๆวับๆมาอ่ำทำไงดีวะ อืมโฟกัสก่อนเออนี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเต็มใบนะครับดูเต็มใบเต็มใบ เอ๊ะทำไงไม่เต็มได้นะเออ ก็ไม่เห็นนี่แหละ นี่ดูเต็มใบ ก็ไม่เต็มใบเนาะเพราะมีดใหญ่ยาว ครับเดี๋ยวนะครับถ้าสนใจ อยากเป็นเจ้าของ อยากเป็นครอบครองบารมีก็อยากมาเอออยากถ้าสนใจ ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับ อ่า อันนี้ฝักเออ ครับก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมณรงค์ศักดิ์สุขแจ่มสวัสดีครับ